อาหารบ้านเชฟน่าน อี พี นี้นะครับพิเศษมากเลย เพราะว่าผมมาอยู่ที่เมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสนั่นเองนะฮะ
ทริปครอบครัวครั้งนี้นะฮะมีตั้งแต่คนแก่ผู้ใหญ่เด็กและวัยรุ่นนะครับ แต่ไม่ว่าจะเจนไหนก็ตามนะวัยไหนก็ประทับใจโปรตุเกสกันทุกคนเลยนะครับเพราะว่าบ้านเมืองเขาสวยงามนะครับสีสันน่ารักมากที่สำคัญอาหารก็อร่อยลักษณะคล้ายๆกับอาหารสเปนแต่มีความซับซ้อนและรสชาติที่เบากว่านะครับอาหารทะเลนี่แหละคือสดมากๆนะครับและมีหลายเมนูเลยที่ต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศโปรตุเกสนี่เองนะฮะเช่นทัดไข่สุดฮิตในฮ่องกงหรือไม่ก็เป็นฝอยทองนะครับขนมไทยที่เราคุ้นเคยนี่แหละ
อยู่ที่นี่นานน่ะก็กินแต่อาหารฝรั่งเนาะบางทีมันก็ไม่ถูกปากถูกใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูสิมานี่คุณวอลแวลมาด้วย
อยากกินอาหารไทยแล้ว
คุณวอลวอลก็มาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอุตส่าห์พกเชฟมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยจำเป็นต้องทำอาหารกินเองนะฮะ เราก็จะเดินไปซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วพาทุกคนไปดูว่า เราจะซื้ออะไรกันมาทำมื้อนี้ดีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วสว่างจ้ายังกับบ่ายสามพระเจ้าช่วย
ขอแซ่บๆได้ไหมคะ แบบใส่พิริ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 แปลว่าพริก ภาษาโปรตุเกส
อ่า ที่นี่นะครับเป็นจุดกำเนิดของซอสพริก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะดังเรื่องซอสพริกแบบน้ำมันพริกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะจัดด้วยเพราะว่ามันจะถูกปากเรานะฮะแล้วก็เป็นเกร็ดนิดนึงแล้วกันบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่า พริกมะละกอเนี่ยมันไม่ได้เดินทางหรือว่าต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองไทยนะครับจริงๆแล้วคนโปรตุเกสอ่ะเป็นคนเอาเข้าไปประเทศไทยนั่นเองจากการเดินเรือเนาะค้าขายผ่านแอฟริกาเอาเจอพริกนี่หว่าเจอมะละกอก็เลยติดสอยห้อยตามเรือเขาไปด้วยแล้วมาเจอประเทศไทยคนไทยพอเจอพริกกับมะละกอโอ้โหเป็นไง
ส้มตำจ้า
ส้มตำจ้าเราเลยกลายเป็นประเทศที่กินมะละกอและกินพริกเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศเมืองด้วยนะว่าเป็นยังไงนะครับ ฟ้าเนี่ยนะครับใสกิ๊กแต่จะให้ดู เอ คิว ไอ จริงๆเลยว่าแบบ มันเป็นสีเขียวแบบไม่รู้จะเขียวยังไงอ่ะ
ไม่มีฝุ่นแม้แต่น้อย
เออนะครับ
ใส่แจ๋ว
จริงๆมาที่นี่นานๆเราก็รู้สึกคิดถึงอาหารไทยนะรู้สึกคิดถึงบ้านอ่ะแต่ที่แบบไม่อยากคิดถึงเลยคืออากาศนั่นเอง
ก็คือ พีเอ็ม สองจุดห้า ไม่อยากกลับไปเจอ
ถูกต้องไม่อยากกลับไปเจอเพราะว่าที่นี่ท้องฟ้าใสเบอร์นี้เลยแต่ที่ยากของที่นี่กันนะครับบอกทุกคนอย่างนี้ว่าอะไรคือสิ่งยากของที่นี่ครับคุณแวว
สิ่งที่ยากของที่นี่คือ เมืองมันเป็นเนินค่ะ เพราะฉะนั้นมันคือการขึ้นเนินลงเนินขึ้นเนินลงเนินไปเรื่อยๆ คือปวดขามากจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องการอาหารที่ดีค่ะ เพราะเราเหน็ดเหนื่อยมาพอแล้ว
ก็หวังว่าเชฟน่าจะทำอะไรได้นะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าซูเปอร์มาร์เก็ตมีอะไรบ้างนะครับตามไปเลย
ไปค่ะ
สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้คือ ลูกแพรนะที่เป็นพันธุ์ที่หอมมาก เวลาเพื่อนๆมายุโรปมาประเทศฝรั่งเนี่ย มันจะเป็นลูกแพรนุ่มไม่กรอบไม่สากละเอียดเนื้อละเอียดแล้วก็ กลิ่นหอมนะครับต้องดมสัมผัสกลิ่นนะ มันหอมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมกินนะอร่อย เนี่ย แพรเหมือนกันแต่อันนี้อร่อยกว่าเยอะอันนี้อร่อยกว่าเยอะนี่อันนี้นะอันนี้นี่ เนี่ยดมดูหอมแล้วโอเค
ความยากของการซื้อของที่นี่คือไม่มีฉลากภาษาอังกฤษนะคะ
อ่านไม่ออก
ต้องเดาจากรูป
ตาก็ไม่ดีด้วยตาเริ่มยาว เต็มถุงเลยซึ่งถุงนี้เป็นของคนละซูเปอร์กัน
เวลาจะมาซุปเปอร์ต้องเตรียมถุงเองนะคะ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีถุง
ใช่ครับแล้วถ้าซื้อถุงที่ซูเปอร์เนี่ยเป็นถุงง่อยๆนะราคา จุดสองห้าจุดสองห้ายูโรหรือประมาณเท่าไหร่ปะสิบกว่าบาทนะ
อืม
สิบกว่าบาทมันไปเกือบสิบบาทได้
ต้องเตรียมถุงมาเอง
ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับประเทศไทยควรเอาเยี่ยงอย่างเนาะนี่นะครับคือที่พักของเรานั่นเองเป็น Airbnb ประกอบด้วย หกห้องด้วยกันมาตามมาดู ต้อนรับสู่อพาร์ตเมนต์ Airbnb ที่ลิสบอนของเรานะครับ อ่ะเชิญทุกคนเข้าลิฟต์ครับไป
ลิฟต์นะคะ ไม่ใช่ห้องเก็บของ
แต่ว่า
เชิญค่ะ
ตามเข้าไปครับ
เข้ามาค่ะ อ้าว
ลิฟต์ยุโรปนะมันจะมีความโบราณนิดนึงนะแล้วเราก็ต้องปิด เนี่ย
เปิด
แล้วก็กดชั้นสาม นี่แหละ เป็นไง โอเค เดี๋ยวจะถึงชั้นสามแล้วพอดีไฟดันเสียพอดีเลย
อ๋อ ปกติมีไฟเหรอ
นี่เขามีไฟอยู่ ตึกนะครับถึงแล้ว ถึงแล้วก็ไม่มีอะไรบอกนะครับเราต้องเปิดเองปิดเองนะ นี่แหละครับ เห็นอย่างนี้นะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่โตมากแล้วก็ ถ้าใครมาเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ เชฟน่านก็แนะนำว่า หาเช่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อ่ะ โอเค
Come on.
ยินดีต้อนรับสู่อพาร์ตเมนต์ของเรา พาไปดูห้องกินข้าวก่อนสวัสดีครับทุกคน อ้าว สวัสดีครับ เปิดไฟหน่อยนะ จะมีพื้นที่ส่วนกลางให้เรานั่งเล่นรวมกันใช่ไหมครับแล้วก็มีห้องครัวอยู่ห้องข้างๆเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจของเรากันเลยดีกว่าไป ภรรยาเชฟนั่นเองอ่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อน
สวัสดี
<laughs> ซอสพิลิพิลิเขาหน้าตาดูดีอยู่นะ ดูดิเป็นน้ำมันพริกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เลอค่ามากค่ะความเผ็ดเลอค่ามาก
เนี่ยนะฮะ เผ็ดเว้ย โอ้โห เผ็ดเผ็ดจริง ข้าวสุกแล้ววะ ข้าวสวยสุกแล้วปิดไฟรอไว้ก่อน บอกเลยนะค่ำคืนนี้ของที่อร่อยและขายดีที่สุดก็ต้องเป็น ข้าวสวยอย่างแน่นอน เชิญรับประทานได้เลย เดี๋ยวให้นาก่อนนะ นอกจากอาหารที่ผมทำนะครับ นี่เลยของเด็ดที่พกไปต่างประเทศมานี่นะฮะ ก็คือปลาร้าบองแม่บุญชูนั่นเองค่ะ ไข่เจียวก็เพื่อการนี้นะ อินเข้าไปดูเลยฮะ ทุกคน หายคิดถึงแน่นอน อืม อร่อย อืม มีตอนปลาด้วยอ่ะ บดปลาร้า ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับ มา Family Trip แบบเชฟน่านที่มีทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หลานๆมาด้วยกันเป็นหมู่คณะเนี่ย ก็ลองหาที่พักแบบเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆ มีห้องครัว แล้วก็ถือโอกาสทำอาหารกินร่วมกัน จะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับ ได้เดินช้อปปิ้งด้วยซูเปอร์มาร์เก็ตที่สำคัญนะ เราจะหายคิดถึงบ้านเวลามากินอาหารต่างถิ่นนานๆแบบนี้นะครับ และนี่คืออาหารบ้านเชฟน่าน อี พี พิเศษนั่นเอง บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย